สวัสดีครับ พบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม ครั้งนี้มาเล่าเรื่อง พื้นๆนะครับ เรื่องเกี่ยวข้องกับแบบงาน อันนี้ตั้งใจจะให้ เป็นตัวอย่างสำหรับช่างมือใหม่หรือน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ใน สายอาชีวะต่างๆ ในแบบงานนะครับ ถ้าเรามีชิ้นงานที่มีรูปร่างคล้ายๆกัน เป็นโมเดล เป็นรุ่นที่เหมือนเหมือนกัน มีความแตกต่างเฉพาะ ความยาวหรือเฉพาะความกว้าง นะครับ ที่มี ความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วน รูปร่างความ หรือขนาดหน้าตามันมีความคล้ายคลึงกันเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตารางช่วยในการ บอกขนาดต่างๆได้ อย่างตัวอย่างที่เอามาโชว์กันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นชิ้นงานเพลากลมนะครับ เป็นงานกลึงธรรมดา นะครับ มีรุ่น หรือโมเดลต่างๆ อยู่ในด้วยกันสามรุ่นนะครับ ผมตั้งชื่อสมมุติว่าเป็น เอ บี ซี เจ็ดสิบ เอ บี ซี แปดสิบ เอ บี ซี หนึ่งร้อย แต่ละรุ่นเนี่ยมีความยาวที่ต่างกัน อยู่นะครับ ก็คือความยาวทั้งตัว เราตั้งชื่อไว้ในแบบงานว่าเป็นความยาว แอล หนึ่ง ส่วนขนาดอื่นๆนะครับ ก็มีความเหมือนเหมือนกันทั้งสามรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวโต สามสิบสอง หรือเพลา โต สิบหก ความหนาหัว สิบห้า มิล ตรงนี้เหมือนกันหมด แต่ความยาวที่แตกต่างกันก็คือความยาว แอล หนึ่ง ซึ่งมีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลของชิ้นงาน น้องๆนักศึกษาก็อาจจะใช้การเขียนแบบโดยใช้ตารางมาช่วยงานกันได้ อย่างสามรุ่นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้ขนาดกันครบทั้งสาม ไม่ต้องเขียนแบบกันทั้งสามแบบ ไม่ต้องให้ขนาดกันครบทั้งสามขนาด นะครับ สำหรับตัวความยาวเราเขียนรูปร่าง เดียวนะครับ แล้วก็ใส่ความยาวใส่ขนาดที่เราที่มีความแตกต่างกันอยู่เนี่ย ลงไปในตารางใส่ไว้ในแบบงานนั้นเลย ก็จะทำให้การ เขียนแบบนั้นง่ายขึ้นคล่องตัวขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับแบบงานนะครับ ฝากไว้ให้กับ น้องๆนักศึกษาที่ จะเข้าสู่สายอุตสาหกรรมนะครับ เอาไว้เป็น แนวทางเป็นตัวอย่างเผื่อเจอแบบงานที่มีลักษณะแบบนี้ หรือจำเป็นที่จะต้องเขียนแบบลักษณะแบบนี้ก็เอาไปใช้ในการทำงานกันได้ แล้วพบกันกับช่างโรงกลึง ดอท คอม ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ